ท่ามกลางชุมชนเก่าแก่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ที่มีประวัติความเป็นมาทางประวัติศาสตร์ ธรรมะ และการศึกษา หลอมรวมเป็นหนึ่ง ที่นี่คือ โรงเรียนวัดอมรินทาราม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากรุงเทพมหานคร ภายใต้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ตั้งอยู่เลขที่ ห้าหกหกทับหนึ่ง ถนนอรุณอมรินทร์ แขวงศิริราช เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร ภายใต้การนำของดร.ภารดีผางสง่า ผู้อำนวยการสถานศึกษา พร้อมด้วยทีมบริหาร นางสาวจุฑามาศทุวังควัฒน์ นางสาวชนิการ สงวนไพบูลย์ และนายธนพลใจดี เราร่วมกันขับเคลื่อนสนับสนุนโรงเรียนสู่การเป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีชีวิต ด้วยการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ที่เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง พัฒนาศักยภาพอย่างรอบด้าน ครูและบุคลากรได้รับการส่งเสริมให้ก้าวทันเทคโนโลยี ภายใต้แนวคิด เรียนดี มีความสุข พร้อมพานักเรียนทุกคนจับมือไว้ แล้วไปด้วยกันในทุกมิติของการเรียนรู้
ผู้อำนวยการโรงเรียนมีหน้าที่สำคัญ คือออกแบบระบบการบริหารจัดการในโรงเรียน กำหนดเป้าหมายและหลักการที่ชัดเจน รวมถึงการให้ขวัญกำลังใจ สนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ เครื่องมือที่เหมาะกับวัย ตรงตามศักยภาพของพวกเขา และสามารถนำไปขับเคลื่อนสู่การปฏิบัติได้จริง
และที่นี่ คือห้องเรียนแห่งการสร้างพลเมืองดี ที่น้อมนำพระบรมราโชบาย รัชกาลที่ สิบ ด้านการศึกษา สี่ ประการ มาสู่การปฏิบัติจริง ผ่านนวัตกรรม Active Social Civic Learning เพื่อสร้างพลเมืองดี วิถีเด็กไทย น้อมนำพระบรมราโชบาย สู่การปฏิบัติอย่างแท้จริง แม้เราจะดำเนินการเรียนการสอนภายใต้บรรยากาศอบอุ่นของโรงเรียนวิถีพุทธมาโดยตลอด แต่ยังพบปัญหาสำคัญได้แก่ นักเรียนขาดทักษะ พลเมือง และครูยังไม่มีเครื่องมือที่บูรณาการคุณธรรมและการคิดวิเคราะห์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นวัตกรรมนี้จึงถือกำเนิดขึ้นจาก สาม องค์ประกอบสำคัญ หนึ่ง พระบรมราโชบาย ที่มุ่งสร้างเยาวชนให้มีคุณธรรม มีอาชีพ และเป็นพลเมืองดี สอง การเรียนรู้แบบ Active Learning เชิงรุก ที่เชื่อมโยงกับสถานการณ์จริง สาม เทคโนโลยี อมรินทร์ สคูล คอนเน็ก ที่ช่วยครูออกแบบบทเรียน และติดตามผลนักเรียนอย่างเป็นระบบ
ครับ จากที่ไม่ได้มีเครื่องมือแล้วก็ตัวช่วยใดๆเลยครับ จนตอนนี้ครับทางโรงเรียนของเราก็ได้นำเอาเทคโนโลยีนะครับ เข้ามาช่วยนะครับในการทำงาน ซึ่งมันทำให้คุณธรรมแล้วก็บทเรียนได้เชื่อมโยงเข้าหากันได้อย่างลงตัวเลยครับ
โดยยึดหลัก พี ดี ซี เอ เพื่อพัฒนาอย่างเป็นระบบ หนึ่ง Plan วิเคราะห์ปัญหา วางแผนกิจกรรมที่ตอบโจทย์ทั้งนักเรียนและครู สอง ดู ดำเนินกิจกรรมที่เชื่อมโยงชีวิตจริง เช่น ตลาดนัดพอเพียง ฝึกอาชีพและจิตอาสา เข้าร่วมแข่งขันตอบปัญหาประวัติศาสตร์ ปลูกจิตสำนึกรักชาติผ่านกิจกรรม กิจกรรมประกวดมารยาทไทย และกิจกรรมคำพ่อสอน เพื่อหล่อหลอมคุณธรรม สาม เช็ค ติดตามผลผ่านพฤติกรรม การสะท้อนคิด และการ พี แอล ซี และ สี่ Act ปรับปรุงต่อยอดกิจกรรมให้ลึกซึ้ง และยั่งยืนยิ่งขึ้น
ผมภูมิใจครับที่ได้เกิดเป็นคนไทย
หนูภูมิใจค่ะ ที่เกิดเป็นคนไทย ภูมิใจที่ได้พูดคำว่า สวัสดี ขอบคุณ และขอโทษ สามคำนี้ หนูใช้ทั้งในโรงเรียน และสังคมค่ะ
ผมอยากช่วยเหลือคนอื่นครับ ผมอยากเป็นครู ผมเห็นครูสอนให้เราเป็นคนดีครับ ผมจึงทำตัวเป็นเด็กดีในทุกทุกวันครับ
รู้สึกภูมิใจที่ได้ทำดีเพื่อโรงเรียนค่ะ ผลตอบแทนสิ่งที่โรงเรียนได้มอบให้เรา หนูจึงเป็นเด็กดีในทุกๆวันของโรงเรียนและของสังคมค่ะ
เราไม่ได้มุ่งเน้นพัฒนาให้เด็กเก่งเท่านั้น แต่โรงเรียนวัดอมรินทรารามของเรา มุ่งเน้นพัฒนาให้ลูกอมรินทร์ทุกคนเป็นพลเมืองดีด้วยหัวใจค่ะ
นวัตกรรม Active Socio-Civic Learning จึงไม่เพียงเปลี่ยนห้องเรียน แต่ยังสร้างวัฒนธรรมแห่งการเรียนรู้ร่วมกัน ทั้งในระดับโรงเรียน ครอบครัว และชุมชน นี่คือพลังเล็กๆ ที่ขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ จากโรงเรียนวัดอมรินทาราม สู่การสร้างพลเมืองดี วิถีเด็กไทย น้อมนำพระบรมราโชบาย สู่การปฏิบัติด้วยหัวใจของวิชาสังคมศึกษาอย่างยั่งยืน